ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog ของผมนั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้ผมจะมาตกแต่งห้องใหม่ แล้วก็จากห้องที่มันรกๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นห้องที่มันดีๆอะนะแล้วก็ผมจะซื้อแอร์มาติดด้วยนะครับไม่ได้ซื้อหรอกดาว <laughs> โอเคนะครับแอร์ที่ผมเลือกไว้นะครับ ก็อยู่บริเวณตรงนั้นนะครับผมนะ ราคาแม่งโคตรใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเรารอช่างมาติดพรุ่งนี้กันครับ เจอกันครับ ตื่นเช้ามาก็จัดห้องครับผม นี่เอาเตียงออกไปแล้วนะครับผมนะจะว่าไปห้องผมก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ยนะดูดิซึ่งแอร์เนี่ยผมจะติดไว้แบบประมาณบริเวณนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรารอช่างมากัน แต่ว่ารู้สึกว่ามันโล่งนะฮะแล้วก็เสียงมันสะท้อนด้วยในห้องเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย อ๋อเนี่ยช่างมาแล้วนะครับผมนะ โอเครอติดแอร์กันได้เลย พวกพี่ๆเขาเตรียมของไว้นะครับผมนะ อันนี้ก็คือเริ่มติดแล้วนะฮะอันนี้ก็ติดด้านนอกนะครับผมนะเป็นตู้ไอแบบนี้นะครับผมนะ เริ่มใส่แอร์เข้าไปแล้วนะครับผมนะ โอเคติดเสร็จแล้วนะครับผมนะย้ายที่นอนเข้ามาแล้วด้วยนั่นมันอะไรดำๆวะน่ะเดี๋ยวขอดูหน่อย ว้าย นี่มันแมลงนี่หว่า โอเคเรามาดู timelapse ผมเก็บห้องกันดีกว่าครับเริ่มกันเลย เรามาดู after และ before กันครับผม จบ Vlog แล้วโว้ย